호 파는 폐지한 대동법 을 다 시 살릴 법안을 마련하거라.
อันยองวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
들에게 명하노 라.
ตอนนี้ก็จะไปช่วยแม่ย่านะคะ กับป้าที่ทำงานที่บ้านนะคะ
호파는 폐지한 대동법을
ไปเก็บผักค่ะ
다 시 살릴 법안을 마련 하거라.
ตอนนี้เราก็เดินไปอยู่นะคะ เดินไปแล้วก็อากาศก็ดีๆนะคะ
공 파는 궐 공사를
ช่วงนี้อากาศก็ เหลือแค่สิบหกนะคะ
궐이 백 성들의 피눈물로 지어진 다면
ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองซูวอนค่ะบ้านของสามีก็อากาศดีแล้วก็บรรยากาศดีมากเลยค่ะต้นไม้ก็เริ่มแล้วค่ะเริ่มที่จะเป็นสีเหลืองนะคะ
이 어찌 떳떳 하다 할 수 있겠 는가? 형 파는 두려 워 진주부사 유정 훈의 죄를 묻지 않겠 다. 역 도는 참해야 마땅하 나
ออกสีเขียว
무고한 백 성들이 죄를 받 는다면
อ่อนๆจะกลายเป็นสีเหลืองแล้วนะคะ แล้วเราก็เดินมาถึงแล้วค่ะ สวนของคุณยายนะคะ เล็กๆนะคะ แต่ละคนก็จับจองเอ่อทำสวนเล็กๆนะคะ เพื่อเก็บกินใน ในบ้านนะคะ อันนี้บิวก็ไม่ได้เข้าไปช่วยนะคะ เพราะว่ายุงเยอะนะคะ ตอนแรกบิวกะว่าจะไปช่วยแต่ว่า น้องเข้าไม่ได้นะคะ เพราะว่ายุงเยอะแล้วก็มี มีแมงเยอะค่ะ มีหนอนเยอะด้วยนะคะ ก็เลยไปเดินเล่นค่ะ เดินเล่นปกติแล้วเนี่ยบิวก็จะไปเดินเล่นที่ สวนสาธารณะนะคะ แต่วันนี้มาเดินตรงนี้เปลี่ยนบรรยากาศแล้วก็บรรยากาศดีค่ะ ตอนนี้นกกำลังย้าย ถิ่นฐานนะคะ เห็นนกบินไป ด้านขวามือไหมคะ นั่นคือนกกำลังย้ายถิ่นฐานค่ะ ทุกๆปีนะคะ ถ้าเข้าหน้าหนาวนกก็จะบินไปบินกลับค่ะ ตอนนี้เราก็เดินไปเจอที่สวยๆนะคะ ตรงนี้สวยมากเลยค่ะ ต้นไม้เปลี่ยนสีหมดแล้วตรงนี้นะคะ แล้วก็ข้าวก็กำลังดี แล้วก็กำลังเหลืองอร่ามเลย ที่วิวถ่ายพื้นเพราะว่ามีหนอนนะคะ หนอนเต็มไปหมดเลย เห็นไหมคะ ที่มีขนเนี่ยค่ะ เต็มไปหมดเลย แล้วก็กลัวคันมากเลยนะคะ ก็เลยถ่ายไว้นะคะ แล้วก็เดิน ตรงนี้ก็เดิน อ่า บิวก็จะเดินไปให้สุดทางเลยนะคะ ว่ามันจะไกลแค่ไหนนะคะ รู้สึกว่าจะข้ามแม่น้ำด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ ไม่ค่อยมีคนอ่ะ คนน้อยด้วย มีคนเดินออกกำลังกาย แต่ว่าไม่กี่คนนะคะ ก็เลยบรรยากาศ ค่อนข้างที่จะเงียบนะคะ ส่วนด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็น ส่วนของทหารอากาศของเกาหลีนะคะ ก็จะมีเครื่องบินขึ้นขึ้นลงลงทุกๆวัน แล้วก็ทุกเช้าทุกเย็นนะคะ ก็จะผ่านบ้านบิวแล้วจะวนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เสียงดังมากนะคะ แต่ก็ปลอดภัยนะคะ เกาหลีจะได้ปลอดภัยนะคะ ตอนนี้ก็ต้นข้าวนะคะ สามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วนะ ตอนนี้บิวก็เดินมาถึงเส้นทางสุดท้ายแล้วนะคะ บิวก็จะเดินกลับค่ะ เจอสถานีรถไฟฟ้าพอดีเลยค่ะ บิวก็เลยเดินกลับ น้องก็หลับปุ๋ยเลย หลับสบายเย็นสบายนะคะ บิวใส่เสื้อให้สามตัว กางเกงสองตัว ถุงเท้าสองคู่นะคะ แล้วเราก็กลับบ้านกันค่ะ